เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ปรบมือให้กับการร่ายรำอันอ่อนช้อยและเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในพิธี
บางทีคนแบบ บางทีมันก็ไม่ได้ปิดนะบางทีก็แบบมันก็เป็นเพราะแบบ
ให้กับคุณธัญญาอาสยามและน้องๆทีมนาคาพิรมครับผม
คนไม่กดเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
แต่ยอดในการรับชมก็ถือว่าน้อย
ตอนนี้ การแสดงทั้ง 3 การแสดงนะครับก็เป็นการแสดงที่อ่อนช้อยงดงามมากนะครับโดยการแสดงนี้นำโดยคุณธัญญาแล้วก็น้องๆจากคณะนาคาภิรมย์นะครับ
2,200 ขนาดไลฟ์มา 10 นาทีปกติต้องขึ้นประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เท่าหนึ่งอะ อย่างต่ำๆนะ นาคาที่ลง
ลำดับถัดไปจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับ
เอ้า จบเซตฮะครับบอก
ในวันนี้นะครับนอกจาก
รอกันหน่อยก็คาโลหน่อยนึงแม่นบ่
เลิกอันเป็นมงคลในพิธีจุดเทียนในค่ำคืนนี้นะครับก็ทางเรามีความยินดียิ่งนะครับ
เพราะว่ามันจะจบที่คาโล ความหล่อ
ที่จะต้อนรับท่านอาจารย์บอยเข้าสู่คุ้มนะหน้าทองนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็ขอเชิญอาจารย์บอย รับถือขันนะครับ เพื่อมอบให้กับท่านอาจารย์สุบินรับขวัญในค่ำคืนนี้ครับ
นี่ไงไหม อยู่กับนักข่าวไง ใช่อยู่กับตากล้องทำงี้ดีกว่าเผื่อคนอยากรู้ว่า ใครนักข่าวมาทำไมอะเยอะนะ
ยกอะไรอ่ะ
เข้ามาทำข่าว
ยกออก
นะ ดิ่งดองดองเนี่ย
มีใครอยู่ไหม
นุกเอาที่น้องนั่งนั้นมาให้แม่
มีใครอยู่ไหม
ดิ่งดอง
งานบวงสรวง
ดิ่ง
งานบวงสรวงคุ้มนะหน้าทอง
ดิ่ง ต้องดิ่งดองดองเออ ดอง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 
เดี๋ยวเดือนพฤษภาประมาณวันที่5พฤษภาเราจะจัดบวงสรวงอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นงานประจำปีของบ้าน <laughs> มีงานประจำปี
ในลำดับพิธีตอนนี้นะครับ ท่านอาจารย์สุบินจะ รับขันจากท่านอาจารย์บอยนะครับ พร้อมกับ มอบครอบหน้ากากขุนแผนณหน้าทองและผูกข้อไม้ข้อมือครับ
คุณแม่สวยเลย ตรงนี้ความจริงก็คือผอมฮะ แต่สวยมาก ผอมจริง ถ้าอยากตามเหมือนสวยเหมือนธัญญาก็ตามไปกดเอานะฮะเพราะว่าเราขาย ของอยู่แล้ว แต่ไม่ได้อะไรมา 2-3 วันละเดือนนี้เป็นเดือนเทศกาลที่มีเวลาอะไรน้อยมากนะทุกคน เข้าใจนิดนึงมันช่วงเทศกาลเนาะธัญญาก็มีงานร้องเพลงต่างจังหวัดด้วย วันนี้ก็แบบเหนื่อยจากการร้องเพลงบ้างในบางทีนะ ไม่ได้ใครหน้าสวยจังเลย ไม่ใช่ผมฮะ ช่วงเทศกาลเนาะวันหยุดช่วงนี้น่าจะคนเริ่มทยอยกลับบ้านแล้วเนี่ย
ง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอน
ผมก็จะเริ่มปักตะกร้าเลยค่ะไม่ปักฮะช่วงนี้ผมยังไม่ปัก
ง่วงนอน พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ใหญ่
นะครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวไลฟ์ยาวๆเนาะ
ไม่ปัก
1 ทุ่มถึง5 ทุ่มเนาะพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้ไม่ปัก
มีนะส่งให้เอาไหม
พรุ่งนี้ไลฟ์อยู่ร้านลาบ
อ๋อโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่ร้านลาบครับพรุ่งนี้